สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Area ห้าสิบเอ็ด Cactus นะครับ วันนี้นะครับบอยจะพาทุกคนนะครับ มาเน็ตเด็ดหน่อยิมโนเนาะยิมโนด่างนะครับ ซึ่งยิมโนนี้นะครับบอยบอกเลยว่าเดี๋ยวบอยจะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีอ่าเขาเรียกว่า ช่อดอกเนาะเริ่มออกดอกนะครับบอยก็จะต้องเด็ดหน่อเขานะครับ เพื่อให้สารอาหารที่เขาไปเลี้ยงเนี่ยไปเลี้ยงดอกเขานะครับ ดอกเขาจะได้ออกเพราะว่าบอยต้องการที่จะทำเมล็ดกับเขานะครับ ส่วนหน่อของเราที่เด็ดออกไปเนี่ยบอยจะเอาไปชำนะครับ ก็คือจะเด็ดวันนี้วันพฤหัสเนาะวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับบอยก็กล่าวว่า ทาน้ำยาเร่งรากไว้สัก สองสาม วันก็พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปชำนะครับไว้ใน pot เลยนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งแล้วแหละนะครับที่บอยเนี่ยเด็ดไปมั่งแล้วจากต้นอื่นนะ อันนี้บอยเอายิมโนอ่า แอล บี Hybrid นะครับมา เด็ดให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับในการ เด็ดหน่อยิมโน แอล บี Hybrid หรือว่าแคคตัสอื่นๆเนี่ยก็จะใช้คล้ายๆกันนี่แหละทุกคนบอยไม่มีอะไรมาก ก็คืออันแรกเลยนะครับก็คือมีเจ้ายิมโนของเรานี่แหละนะครับ จะเป็นยิมโนเขียวยิมโน mix ยิมโนไฮบริดยิมโนเหลืองยิมโนแดงยิมโนส้มก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เพื่อนๆมีพันธุ์ไหนที่มีแบบมีหน่อแบบนี้ก็เอามาเด็ดได้แล้ว แล้วก็อ่าหน่อที่สำหรับเพื่อนๆที่จะเหมาะในการเด็ดไปชำเนี่ยบอยคิดว่าควรที่จะประมาณสัก สองเซนขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนขึ้นไปเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ สอง เซนกว่าแล้วแหละทุกคนบอยปล่อยไว้นะครับ แล้วคราวนี้ บอยต้องการที่จะให้เขาเนี่ยเริ่มออกไปเลี้ยงดอกแล้วก็เลยคิดว่า จะต้องเอาหน่อเขาออกแล้วไม่งั้นเขาก็จะเลี้ยงหน่อของเขาแบบนี้แหละนะครับ ส่วนหน่อนี้นะครับบอยจะไม่กราฟเพราะว่าบอยเป็นคนที่ไม่ชอบไม้กราฟนะครับเดี๋ยวบอยจะเด็ดแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็จะลงชำในอ่า pot ถาดทรายของบอยนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่มาชำเดี๋ยวบอยจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่นกันอ่ะเดี๋ยวเราไปบอกอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเจ้ายิมโนนะครับ ก็คือแค่เจ้าแคคตัสของเรานี่แหละนะครับ อันที่สองก็คือเจ้าพู่กันนะครับ พู่กันบอยไปซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนนะครับ แล้วก็ forceps จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ครั้งนี้อาจจะไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่า เราอาจจะใช้มือเน็ตหน่อเองก็ได้นะครับ หรือใครกลัวหนามอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ forceps ช่วยก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับน้ำยาเร่งรากนะทุกคนก็หาซื้อได้มีหลายยี่ห้อหลายผลิตภัณฑ์นะครับบอยใช้ยี่ห้อนี้อยู่เนาะก็เราไปหาซื้อได้นะครับวันนี้บอยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะทุกคน ก็บอยหาซื้อในเน็ตเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราบอยจะเปิดกระปุกเขาก่อน เมื่อวานนี้ก็มีอ่า ผสมไปแล้วเออเขาเรียกว่าไงเด็ดไปแล้วแหละส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาเด็ดต่ออ่ะเดี๋ยวบอยจะเด็ดนะครับ บอยจะใช้มือเด็ดเลยนะครับการเด็ดก็คือให้เราเด็ดเด็ดออกไปเลยทุกคนมันเด็ดง่ายนะครับการเด็ดหน่อนี่ปุ๊บเราจะเห็นแผลเขานิดเดียวเห็นปะเห็นแผลนิดนึงนะครับเวลาเราเด็ดแล้วนะครับในการชำอ่าเพื่อให้รากเขามันออกดีเนี่ยเราสมควรที่จะ เด็ดปุ๊บเราทาน้ำยาเร่งรากลงไปเลยหลายคนเนี่ยอาจจะใช้น้ำยาเร่งรากผสมน้ำก็ได้นะครับแต่บอยเนี่ยเป็นคนชอบแบบอยากแบบ รวดเร็วอ่ะเขาเรียกอยากให้รากมันออกเร็วอ่ะเออก็ใช้แบบน้ำยาเร่งรากล้วนๆเลยจ้านะครับก็ประมาณนี้เนาะก็อย่าเราเด็ดกันต่อนะครับนี่เด็ด อย่าให้แผลเขาโดนอะไรนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะติดเชื้อแล้วมันจะเน่าได้นะครับนี่ครับเด็ดออกมาปุ๊บเราก็ทาน้ำยาเร่งรากเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เห็นปะทาแล้วนะครับ ทาน้ำยาเร่งรากไว้แล้วก็หงายเขาไว้นะครับ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวบอยให้ดูนี่บอยจะหงายไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องคว่ำนะแล้วก็เด็ดเขาออกมาอีก เด็ดออกมานี่อันนี้สีเหลือง คือบอยเนี่ยชอบสีเหลืองมากอ่าแล้วก็ ช้ำเขาเรียกว่าไงอ่ะแต้มน้ำยาเข้าไปหน่อยนะครับ บอยใช้น้ำยาแบบเข้มข้นมากอ่า เพื่อที่จะให้ รากเขาได้มาแน่นอนนะทุกคนแบบคือไม่หลุดไปไหนไม่ได้ยังไงก็ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นี่เลยนะครับ แก่แค่นี้เองนะครับในการเด็ดหนอนะครับแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากเลยนะครับจะทำให้อัตราการงอกของรากเขาเนี่ยเร็วมากขึ้นแล้วก็อัตราการงอกดีนะบอยแนะนำเลยนะครับอย่าปล่อยให้อย่าเด็ดไว้แล้วก็แบบว่าทิ้งไว้แล้วก็เราค่อยไปทาน้ำยาเร่งรากอ่ะจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเลยนะครับบอยแนะนำว่าเด็ดปุ๊บทาเด็ดปุ๊บทาแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ทุกคน เดี๋ยวบอยจะไปไว้ที่ที่สวนเนาะแล้วก็บอยก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยหงายไว้นะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำคลิปในการวางยิมโนนะครับไว้ในพอตให้รากเขาออกนะครับก็สำหรับการเด็ดหน่อยิมโนเพื่อที่จะไปทำนะครับก็มีประมาณนี้ใครสงสัยก็สามารถสอบถามบอยได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ